สมายเลยยกมาแต้มสบายดีพ่อแม่พ,พ 50, source, ี่น้องมัอนี่โอจีจูนเลยเม็ดกะแล้วเม็ดเม็ดเมอคอยจิลงดำเอาอนาเภาษาลาวเขาเอินกิบกวงฮะน้าแล้วภาษาปกค้อยเหมือนจะเอินแก่เฮือเม่งเด้อพ่อเนาะพี่น้องเด้อคอยจิดำก่อนบันนี้

โอ๊ั<น>อบจากูดเลยสูดิวัน <c oughs> เดีบ่นเกือบมาอดกตัอะันนปุ๊กปัะน,ปปปะนะ うん。